สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ พี่ๆนะครับเพื่อนๆในช่องทาง YouTube นะครับผมกับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆผมก็นะครับ มีแนวทางนะครับแนวทางมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมเนาะนะครับผมก็เป็น แนวทางหาหางประทัดนะครับที่ผมไป ทำบุญนะครับทำบุญตอนเข้า ตอนเข้าพรรษาเนาะก็คือทำบุญถวายเทียนเข้าพรรษานะครับผมที่วัดจุกเชอเนาะแถวชลบุรีนะครับพี่ๆนะครับในเครือสหพัฒน์นะครับผมก็ มีโอกาสได้ไปถวายประทัดนะครับแล้วก็ได้หางประทัดมานะครับผม ก็ก็ถือว่า หางประทัดนะครับก็คือว่าตรงนะครับตรงกับแนวทางสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เลย อยากเอามาให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับพี่ๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับก็คือว่าเอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี เนาะเผื่อว่าเราจะมีโชคนะครับแล้วก็มีบุญด้วยกันนะครับพี่ๆนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเอามาให้รับชมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆ แต่เสียดายที่ แต่เสียดายที่เนาะถ้าเกิดผมไป ไปก่อนไปก่อนงวดวันที่หนึ่งเป็นงวดวันที่สิบหกนะครับเดือนเจ็ดนี่โอ้พี่ๆผมว่าได้เฮกันนะครับเนาะ นะครับนี่เลยนะครับพี่ ก็แนวทางนะครับเลขหางประทัดก็คล้ายๆกับในงวดที่แล้วนะครับเพราะงวดที่แล้วมันสี่ สี่ศูนย์ห้าเนาะนะครับผมเนาะแต่ว่าผมก็ว่า งวดนี้มันก็ไม่มันมันก็ไม่ไปไหนแล้วครับผมว่ามันน่าจะอยู่ สองเนี่ยเด่นเด่นน่าจะเป็นสองสี่สองห้านะครับ หรือสี่ห้านะครับพี่ๆเนาะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะครับสลับเลขหางประทัดนะครับผม เนาะนะครับ เผื่อว่าเผื่อว่าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางนะครับก็มาเจอมาเจอคลิปนี้นะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับพี่ๆ นะครับผมก็จัดไปแล้วนะครับแต่คิดว่า น่าจะมีเลขบางตัวน่าจะน่าจะเต็มแล้วนะครับพี่ๆน่าจะเต็มแล้วนะครับเนาะนะครับถ้าใครนะครับถ้าใครไป เขาเรียกอะไรนะหาแผงลอตเตอรี่ทันนะครับก็ลอง ลองเอาเลขนะครับใน หางประทัดนะครับลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆผมว่า ในสูตรผมเด่นนะครับพี่ๆเด่นมากเลยนะครับสองตัวนี้เด่นมากเลยนะครับนะ ทั้งสามตัวเนาะไม่มีแต่ศูนย์นะครับไม่เลขสูตรผมนะครับไม่มีแต่เลขศูนย์ แต่เลขสองเลขสี่เลขห้าเนี่ยเด่นมากเลยเลขสูตรนะครับก็ รอดูก็แล้วกันนะครับช่วงเย็นนะครับว่าแนวทางเขาจะมาหรือเปล่านะครับ สำหรับแนวทางเลขสูตรก็ผมลงไปแล้วนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางก็ลองไปรับชมดูได้นะครับสำหรับเลขหวยรัฐบาลไทยนะครับผม ก็เป็นเลขสูตรเลขสูตรเด่นตารางเนาะ ส่วนลอตเตอรี่นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะนะครับ ผมก็ก็ไม่ได้ว่าซื้อเยอะเท่าไหร่นะครับพี่ๆก็ซื้อตามตัวเลขเนาะซื้ออย่างละใบละใบไว้นะครับนี่ครับผม อันนี้ก็ หกสองสี่เนาะห้าสี่สองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมเก้าสองห้านะครับนี่เลยเนาะวันนั้นห้าสองไม่มีนะครับขนาดผม ผมซื้อตั้งแต่ วันแรกไม่ใช่วันแรกวัน น่าจะประมาณวันหลังจากหวยออกประมาณ สองสาม วันนะครับพี่ๆที่ผมไปทำบุญผมก็จำไม่ได้แล้วเนาะนะครับไปทำบุญเข้าไอ้ถวายเทียนเข้าพรรษานะครับ เนาะแล้วผมก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับแต่ว่าเลขที่ผมชอบนะครับพี่ๆในงวดนี้เลขที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เลขที่ผมชอบ อันนี้ก็สวยนะครับพี่ๆนี่ครับเลขที่ผมชอบนะครับวันนี้พี่ๆดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ นี่นะครับเลขที่ผมชอบนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ งวดที่แล้วสี่ศูนย์ห้าเนาะแต่ว่างวดนี้ผมชอบสี่ห้านะครับเพราะว่ามัน ในสูตรของผมนะครับพี่ๆมันเด่นสี่นะครับเด่นสี่เด่นสองเด่นห้านะครับผมในสูตร ในสูตรคำนวณที่ผมทำแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ นี่เลยเนาะก็ขอให้มาก็แล้วกันแล้วเนาะพี่เนาะนะครับไม่มารางวัลที่หนึ่งก็ขอใกล้เคียงก็แล้วกันนะครับสำหรับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับพี่เนาะ ก็นะครับท่านใดนะครับพี่ๆยังไม่มีแนวทางนะครับก็ลองนี่ครับ เอาแนวทางผมไปเสี่ยงโชคดูก็ได้นะครับผมเนาะแต่ผมคิดว่า น่าจะเต็มแล้วนะครับเนี่ยสองตัวนี้เนาะแต่สองสี่ไม่แน่ใจนี่ก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับลองรับชมดูนะครับเนาะชื่นชอบคอยตามนะครับผมผมก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับในงวดนี้นะครับพี่ๆเฮงๆรวยๆไปพร้อมกันนะครับผมเนาะนะครับขอให้มีโชคกันทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ